ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
อัปเดตเทรนด์ตลาดหุ้นสหรัฐกับคุณปิงประกิตนะคะสิริวัฒนเกตุคุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะทั้งตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐคุณปิงมองทิศทางสดใสต่อเนื่องไหมคะโดยเฉพาะตลาดฝั่งต่างประเทศนะคะ
ก็ ก็ระยะสั้นก็เป็นไปตามที่คาดหมายเป๊ะเลยนะครับ บรรยากาศแรงกดดันเนื่องจาก yield curve เนี่ยมันเบาลงมากๆนะครับ ก็คือมีผลการประมูลบอนด์ ยี่สิบ ปีของอเมริกาออกมา แล้วมันโอเคมากนะครับ ก็เลยทำให้ yield อ่ะปรับลงลงปรับลงกันเต็มที่เลยนะหนุนทำให้ดอลลาร์ก็อ่อนหุ้นก็ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราเปิด long call ตัว ดี ดับเบิลยู เอส ดี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอส ดี เจ ไอ ได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วได้เลยนะครับ เช่นเดียวกับหุ้นไทยนะครับ เราก็เปิด long call ตัว เซ็ต ห้าสิบ ได้เลยนะครับ เพราะว่าแรงบีบคั้นจากความตึงเครียดเรื่องของยิวสินทรัพย์เสี่ยงต่ำลดลงเนี่ยอันนี้ไม่มี
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยระยะสั้นเนี่ยเราเริ่มได้เห็นว่าไอ้ความกดดันเรื่อง job short sell เรื่อง algo trade เนี่ยช่วงนี้มันเบาๆลงไปมันเงียบๆมันซาลงนะหุ้นมันก็พร้อมซื้อไงเราก็เน้น long call ใน เซ็ต ห้าสิบ ดี ดับเบิลยู นะครับหรือ long future เซ็ต ห้าสิบ future ก็ได้ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะช่วงนี้ไม่น่ามีความเสี่ยงที่ทำให้ดัชนีลงลงแรงๆแล้วใช่ไหมคะช่วงปลายปี
ช่วงนี้ไม่มีช่วงนี้ไม่มีครับ อย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าเนี่ยชิลนะครับเป็นช่วงเวลาแบบเป็นปลายผ่อนคลายกอบโกได้กอบโกยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะกราบขอบพระคุณกลยุทธ์เช้านี้นะคะคุณปิงคะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะคะก็นักกลยุทธ์นะคะอัปเดตเทรนด์ตลาดตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้มองขึ้นนะคะเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้น ดี ดับเบิลยู ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ ได้สามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู ของ เลขสองแปดบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ได้นะคะส่วนตลาดหุ้นในฝั่งของต่างประเทศยังคงมองขึ้นอยู่นะคะใครที่ run มาก็ run ต่อใครไม่มีก็สามารถเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้นได้ long call นะคะดาวโจนส์ค่ะ ดี เจ ไอ นะคะผ่าน ดี ดับเบิลยู ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie หมายเลขสองแปดค่ะมีหลากหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกนะคะอย่างเช่น ดี เจ ไอ สองแปด ซี สองสามหนึ่งสอง ซี ค่า Gearing สามสิบสามจุดห้า Sensitivity หกสิบสามจุดสองเก้า นะคะ NASDAQ ก็มองขึ้นเช่นกันนะคะเก็งกำไร เอ็น ดี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสี่ศูนย์สาม เอ ค่า Gearing สิบสี่ Sensitivity สี่สิบแปดจุดสามแปด นะคะส่วนทางด้านของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะก็เก็งกำไรขาขึ้นค่ะ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสามหนึ่งสอง ซี นะคะค่า Gearing สามสิบหกจุดแปด Sensitivity Sensitivity แปด จุดสี่เก้า ท่านสามารถเทรด ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงกับตลาดของสหรัฐได้ผ่าน ดี ดับเบิลยู ของเลข สองแปด บริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะ มีทั้งตลาดหุ้น ดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index และเก็งกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงด้วยนะคะ รวมไปถึงตลาดอื่นๆ อย่างเช่นตลาดหุ้นไทย เซ็ต ห้าสิบ และฮ่องกง ฮั่งเส็ง ฮั่งเส็งเทคหุ้นรายตัวของฮ่องกงนะคะ ท่านสามารถติดตามบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ รวมไปถึงกิจกรรมดีๆนะคะ เคล็ดลับการเทรด ดี ดับเบิลยู เพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู ส่วนใครที่ต้องการเข้าไปดูตารางเกียริ่งต่างๆ เลือกซีรีส์ต่างๆ สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม